รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้ประชาชนทำบุญวิถีใหม่ เวียนเทียนด้วยต้นไม้เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าได้มอบนโยบายดำเนินโครงการทำบุญวิถีใหม่เวียนเทียนด้วยต้นไม้ลดฝุ่นกำหนดให้หนึ่งจังหวัดหนึ่งวัดหรือมากกว่าหนึ่งวัดร่วมกันส่งเสริมการทำบุญวิถีใหม่เวียนเทียนด้วยต้นไม้ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเพื่อลดปัญหาฝุ่นควันพิษจากธูปเทียนและยังสามารถช่วยลดปัญหาปริมาณขยะในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการนำต้นไม้ที่เวียนเทียนแล้วไปปลูกในบ้านของตนเองชุมชนวัดและพื้นที่สาธารณะเพื่อสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมและปลูกฝังค่านิยมในการดูแลรักษาธรรมชาติในทุกภาคส่วนของสังคมให้กระจายไปทั่วประเทศผ่านแนวคิดการทำบุญวิถีใหม่ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่พบว่าต้นไม้ทุกชนิดมีคุณสมบัติดักจับฝุ่นละอองโดยเฉพาะฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศโดยกรมป่าไม้จัดเตรียมต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่ผ่านพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษามหามงคลแจกจ่ายให้ประชาชนสำหรับนำไปเวียนเทียนในโอกาสวันสำคัญทางศาสนาชวิสา ปทุมมารายงาน